สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวทบทวนหลายๆคันให้ชมนะครับ คือมาอัปเดตคันที่ยังอยู่ให้พี่น้องได้ชมนะครับ ว่าตอนนี้ยังคันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เวฟร้อยเลยนะครับ เป็นเวฟร้อยยูบอกหรือว่าเวฟร้อยท้ายแหลมปีพ.ศ. 2550 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดีภาษี 68 นะครับ ระบบต่างๆก็ใช้งานได้ครบนะครับ ชุดสีแท้ติดรถ 3 จุดไม่เชื่อม เครื่องเดิมกองเดิม คาบูเดิมนะครับ ยูบอกไม่หัก เบาะก็ล็อกได้นะครับ ดิสเบรกหน้าหลังดำนะครับ 3 จุดไม่เชื่อม ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เบาะล็อกได้อยู่บอกไม่หักนะครับ เกียร์น้ำมันใช้ได้ เข็มไมล์ขึ้นไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกแตรใช้งานได้ครบนะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมเครื่องแห้งๆไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ หมดคือหลายทีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ระบบไฟก็ใช้ได้ครบนะครับ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์สามพักนะครับ สามารถว่าปิดได้เปิดได้นะครับ ลืมบอกราคา คันนี้ราคา 14,900 นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ ภาษีเต็มเล่มโอนครับ คันนี้เป็นเวฟ 110 ไอ ปี 54 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ ภาษีขาด 61 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นรถบ้านๆ เป็นรถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิม กรองเดิม หัวฉีดเดิมนะครับ เบาะก็ล็อกได้ อยู่เบาะก็ไม่หักนะครับ สามจุดไม่เชื่อม ไม่ลื่น ไม่หอน ไม่ควัน แล้วก็ไม่เคยติดพ่วงนะครับ ดิสเบรกหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีที่เชื่อมนะครับ หลังเป็นดรัมเบรกก็ใช้งานได้ปกติ เบาะก็ล็อกได้นะครับ อยู่เบาะไม่หักนะครับ เครื่องเดิม กรองเดิม คาบูเดิมนะครับ เข็มไมล์ก็ขึ้นนะครับคันนี้เข็มไมล์ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์นะครับ กรองเดิมนะครับ เครื่องเดิมๆ ไม่เยิ้มไม่ซึม เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องดีแบตมีแตรดังนะครับ ตัวนี้ก็เปิดปิดไฟได้เช่นกันนะครับ เข็มน้ำมันก็ขึ้น เข็มไมล์ก็ขึ้น ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรกแตรใช้ได้นะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดหารถเดิมๆไว้ใช้งาน ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ตัวนี้ก็ปิดไฟได้นะครับ ปิดไฟ ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 061 281 2594 รถเวฟ 110i ปีพ.ศ. 2554 เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนี้ราคา 13,900 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คุยได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ ใกล้ๆก็ส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการซื้อ บริการขาย บริการแลก บริการเทิร์นนะครับ สนใจก็คุยได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ สำหรับใครที่หา 110i หรือว่ารถหัวฉีดนะครับ เป็นรถบ้านๆรถเดิมๆนะครับพี่น้อง คันต่อมานะครับ เป็นไนท์100หรือว่าไนท์110นะครับ เป็นรถปีพ.ศ. 2542 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ เครื่องดีภาษี 67 นะครับ ใครหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นชุดสีแท้ติดรถนะครับ วงล้อแท้ติดรถ ซี่ลวดแท้ติดรถนะครับ ล้อหน้าเขาทาสีกันสนิมนะครับ ไม่ใช่ล้อโลดำนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมนะครับ เครื่องแห้งๆ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ภาษี 67 ต่อทะเบียนใช้ได้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้นะครับพี่น้อง ยังแม่นๆ อยู่ น่าจะเป็นแบตใกล้จะหมดนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็นรถพร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ชอบคันไหน สนใจคันไหนก็คุยได้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ใกล้ๆ ส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ สำหรับไนท์คันนี้ราคา 7,900 นะครับ ต่อภาษีใช้งานได้เลยนะครับ ภาษี 67 นะครับ หรือใครจะให้ต่อให้ก็คุยกันได้นะครับ หรือถ้าใครลำบากในการไปเดินเรื่องโอนไปเดินเรื่องต่อภาษี ทางร้านเราทางช่องเราก็มีบริการต่อให้นะครับ ต่อให้โอนให้ รถเป็นชื่อคุณ ภาษี 69 แล้วก็ค่อยส่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใกล้ๆ บริการได้ทั่วไทยนะครับ ชอบคันไหน สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้ พูดคุยได้ครับ ราคาเบาๆ ครับ ราคาแค่ 7,900 นะครับ ติดต่อสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คันต่อมานะครับ เป็นไนท์ 125 นะครับ เป็นรถบ้านๆ เป็นรถเดิมๆ นะครับ ชุดสีแท้ติดรถ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับ คางหมูก็มี บังโซ่ก็มีนะครับ เป็นไนท์ 125 ตัวคลัตช์มือนะครับ ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับ ของดีใช่ว่ามีแต่อยู่ในเวฟ 125 ไนท์ 125 นี่ก็เจ๋งเช่นกันนะครับ สำหรับผู้ที่ถึงนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไนท์ 125 นะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ เครื่องแห้งๆ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ แต่ก่อนมันน่าจะควันนะครับ แต่ว่าเขาเก็บงานเครื่องมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ควันแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่าผมเห็นรอยประเก็นนะครับ คุณจะเห็นนะครับ ประเก็นใหม่ๆอยู่นะครับ ตอนนี้เร่งเครื่องดูก็ไม่ควันแล้วนะครับ ระบบต่างๆก็ใช้งานได้นะครับ ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้ แล้วก็ไฟเบรกแตร เบรกหน้าหลังใช้งานได้ ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลังนะครับ ยูบอกไม่หักนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ก็ประมาณตามนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไฟได้ครับ ตัวนี้ยังเปิดไฟปิดไฟได้อยู่นะครับ เปิดไฟได้ ปิดไฟได้ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวก็ใช้ได้นะครับพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ครับ ปิดไฟครับ ทีนี้มาคุยกันนิดนึงนะครับพี่น้อง ไนท์ 125 คันนี้ราคา 11,500 นะครับ ราคาขาย 10,500 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบทุกคันนะครับ ไนท์ 125 นี้ใส่อะไรตัวเดียวกันนะครับ เครื่อง ถ้าในเครื่องกับเวฟ 125 นะครับ ถ้าภายนอกก็บางส่วนก็ใส่ได้กับโซนิก บีด เทน่า โนวา นะครับ อย่างเช่นว่าล้อแม็กกับเทน่าก็ได้กับบีดก็ได้ แล้วก็กับโซนิกนี่ลงตัวเลยนะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับ สำหรับพี่น้องจะแต่งจะแต่ง สำหรับท่านใดที่จะแปลง จะแปลงจะแต่งหรือว่าจะเอามาใส่ล้อแม็กนี่ก็ใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงนะครับสำหรับโซนิกกับไนท์นะครับ อย่างเช่นว่าล้อแม็กนะครับ ก็ใส่กันได้เลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับไนท์ 125 ราคา 10,500 นะครับ ไนท์ 110 ราคา 7,900 นะครับเวฟ 110 ไอ ราคา 13,900 นะครับ เป็นรถบ้านๆ เป็นรถสวยๆ เป็นรถเดิมๆ เป็นรถดีๆ ทั้ง 4 คันนะครับ ชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้ รถเอกสารเล่มชุดโอนครบทุกคันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะอำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ โอกาสใหม่วันหน้าเดี๋ยวจะหารถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆ มาให้พี่น้องชมในคลิปต่อไปในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ